กล้วยหักมุกค่ะ กล้วยหักมุกมาทำความรู้จักกันหน่อย เป็นกล้วยที่เอามาปิ้ง อร่อยมาก เอามาเชื่อมก็ได้ ใช้ทำในพิธีมงคลใช้เป็นอะไรนะ เจ๊ใช้ทำอะไรนะ แต่งงานเนาะ ใช้ในขบวนขันหมากค่ะ นี่กล้วยหักมุก
ขาดเขาไม่ได้หรอกงานมงคลอ่ะ
งานมงคลต้องมีต้องมี แล้วเครือนี้มีใครจองหรือยัง มีใครจองไปใช้งานมงคลหรือยัง ยังใช่ไหม แล้วก็เราก็ต้องเอาไปปิ้งสิเนาะ ปิ้งก็ได้ เชื่อมก็อร่อยค่ะ กล้วยหักมุกค่ะ ดูหลายๆมุมหน่อยดิโอ้ต้องใช้ไม้ค้ำเพราะเขาหนักนะคะ เครือนี้มีหลายหวีนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเกือบ10หวีนะ โอเค